ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็นุ่มไม่เหนียว น้ำซุปก็กลมกล่อมบางคนเขาก็ไม่ปรุง ก็ขายได้วันเกือบ 40 ตัวต่อวัน ลูกค้าเขาพูดมันไม่เหม็นสาบ รสชาติมันก็อร่อยกว่า ได้เยอะด้วย ธรรมดา 50 พิเศษ 60 บาทข้าวเปล่าเกาเหลาข้าวตักเองได้นะคะอย่างเงี้ยคนก็กินเยอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ ค่ะชื่อสุมาลีนะคะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกม.5 ค่ะ ตอนนี้อายุ 46 ปีค่ะ แฟนเขาเป็นคนริเริ่มประมาณสัก 16 ปีได้ค่ะ ตอนแรกยังไม่เยอะค่ะ ก็ขายได้วัน 1 ตัว 2 ตัว ตอนนี้อยู่ประมาณวันละเกือบ 40 ตัวต่อวัน จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ข้าวหน้าเป็ดพะโล้เกาเหลาข้าว แล้วก็จะเป็นพะโล้คอปีกไส้เครื่องในตูดเป็ดปีกเป็ด รสชาติมันจะออกแบบ3รสอะมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มเลยแต่ลูกค้าชอบนะ มันจะไม่เหมือนกับที่อื่นไงหมดค่ะ ประมาณสัก3 โมงเย็นก็จะต้มมาเพิ่มต่อ ไม่ได้หมดแค่นี้จะปิดอยู่ประมาณเที่ยงคืน ของจะเติมตลอด ธรรมดา 50 พิเศษ 60 บาท ตอนนี้อยู่ราคาเดิม 450 ยังไม่เคยขึ้นเลยก๋วยเตี๋ยวก็ยังไม่เคยขึ้น แต่ลูกค้าเขาพูด มันไม่เหม็นสาบ รสชาติมันก็อร่อยกว่า กันเองง่ายๆ ไม่ต้องแบบใครมาจอดรถก็ได้กินเลย ได้เยอะด้วย รสชาติก็ถูกใจเขาอย่างเงี้ย ก็ลูกค้าก็บอกไม่เหนียว มันก็นุ่มนะ น้ำซุปก็จะเป็นรสชาติแบบกลมกล่อม บางคนเขาชอบแบบรสจัดเขาก็จะแบบชอบอย่างเงี้ย บางคนเขาก็ไม่ปรุง เตรียมของเองทุกอย่าง แล้วแต่ตัวเป็ดที่มันจะตัวเล็กตัวใหญ่ แต่เวลาปกติก็อยู่มาชั่วโมงนึง ขาประจำเยอะ เห็นรถจอดเยอะ ขาจรก็ลองดู บางคนเขากินเยอะ เอาข้าวเยอะไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย บอกข้าวเปล่าเกาเหลาข้าวตักเองได้นะคะอย่างเงี้ย คนก็กินเยอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะลูกค้าตักเต็มชามบางคนก็กินน้อยเหมือนก็ถัวเฉลี่ยกันไป ก็ดีใจแล้วที่เขากินได้ ต้องใช้เวลาในการที่เราจะเริ่มต้นขายของนานๆไปลูกค้าติดเราก็มีโอกาสที่จะว่าลูกค้าเยอะ ทุกวันนี้ก็ต้องใช้เวลา เป็ดสุมาลีนะคะกม.5 ตรงข้ามเนชั่น ร้านจะเปิด 9 โมงถึงเที่ยงคืนค่ะ เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนอกจากนักขัตฤกษ์เบอร์โทรติดต่อที่ร้านนะคะ 0847691089 ค่ะ ทุกท่านนะคะที่ได้เห็นคลิปนี้ก็มาทานได้นะคะ ร้านสุมาลีก๋วยเตี๋ยวเป็ดกม.5 บางนาตราดขอบพระคุณค่ะ